รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านนะคะ สำหรับบางคนนะคะ ช่วงนี้ ถ้าใครมีเรื่องที่รู้สึกว่าเหนื่อยยากลำบากนะคะ เจออุปสรรคจากการงานหรือว่าจากเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ที่ที่คุณรู้สึกตอนนี้เหมือนกับว่า เหนื่อยมากแบบไม่อยากสู้เลย ไม่อยากสู้แล้ว ไม่รู้จะสู้ไปทำไม ไม่รู้จะสู้ไปเพื่อใครนะคะ ขอให้อดทนอีกนิดนึงนะ มีแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์ ณ ตอนนี้ค่ะ คุณอยู่ในพายุที่คุณอาจจะมองไม่เห็นแสงสว่างเลย มองไม่เห็นทางออกเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะออกไปจากตรงนี้ไปได้ยังไงนะคะ อดทนอีกสักนิดนึงนะคะ ฝืนตัวเองอีกสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็จะเป็นเช้าวันใหม่แล้ว เดี๋ยวก็จะมีแสงสว่างเข้ามา เหตุการณ์ทุกอย่างจะคลี่คลายผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านนะคะ สำหรับบางคนนะคะ ความรักช่วงนี้ ดูเหมือนว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ขาดการติดต่อหรือว่า ไม่ อาจจะยังไม่ค่อยได้มีเวลาได้ได้คุยกันมากเท่าที่คุณทั้งสองคนอยากได้อยากคุยนะคะ ทีนี้ ก็เลยจะมีความคิดถึงกันมากหน่อย มีความอยากคุยกันมากหน่อยนะคะ ใครที่กำลังรอคนที่เงียบไปอยู่นะคะ ไม่ต้องกังวลใจนะคะ เดี๋ยวสักพักเขาก็จะติดต่อมา เพราะว่า ไม่ใช่แค่คุณนึกถึงเขาคิดถึงเขาอยากคุยอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ ทางตัวเขาเนี่ยก็คิดถึงแล้วก็อยากคุยกับคุณเหมือนกันนะคะ อาจจะต้องรอเวลาให้เขาไปเคลียร์อะไรมาเรียบร้อย แล้วก็คงได้เวลาได้คุยกันค่ะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านนะคะ ความรักสำหรับบางคนช่วงนี้นะคะ คนของคุณมีความรู้สึกว่าเขาดีใจจังเลยที่มีคุณอยู่ตรงนี้นะคะ เขารู้สึกขอบคุณที่ ใดๆก็ตามทำให้คุณและเขาได้มาเจอกันนะคะ การมีกันและกัน ของคุณกับเขาเนี่ยเป็นพลัง ให้ทำให้เขาเนี่ย รู้สึกว่าในทุกๆวันของเขามีความหมายนะคะ เขารู้ว่าไม่ว่าเขาจะเจอปัญหาอะไร จะเจออุปสรรคอะไร เขาจะมีคุณอยู่ข้างๆ และคุณและเขาก็จะ จับมือกันต่อสู้กับ อุปสรรคใดๆนะคะ มันจะผ่านไปได้เสมอ แล้วก็มันจะผ่านไปได้ด้วยดี ขอบคุณที่เลือกเขาให้อยู่ข้างๆในชีวิตนะคะ ขอบคุณที่มีกันและกันค่ะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านนะคะ ความรักสำหรับบางคนช่วงนี้นะคะ คนของคุณเขารู้สึกว่า เขา มีความสุขนะคะ ทั้ง ในฝันแล้วก็ความจริงนะคะ หมายถึงว่าการที่ได้มาเจอคุณเนี่ยก็รู้สึกเหมือนเป็นความฝันที่เป็นจริงอย่างหนึ่งแล้วนะคะ แต่การมีคุณอยู่ในความจริงเนี่ยมันดียิ่งกว่านั้นนะคะ เขารู้สึกว่าแค่มีคุณอยู่เนี่ยก็ ชีวิตเขาก็มีความหมายแล้ว เขามีความสุขมากพอแล้วนะคะ แล้วก็เขาก็พร้อมที่จะดูแลคุณ พร้อมที่จะ ยืนเคียงข้างคุณเสมอไปนะคะ ไม่ว่าจะเจออะไร ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะมีเขาคอยดูแลคอยปกป้องอยู่เสมอค่ะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านนะคะ สำหรับบางคนนะคะ ในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่มีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจ หรือว่าคุณกำลังลังเลอะไรบางอย่างอยู่นะคะ แต่ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ เพราะว่าโชคอยู่ข้างคุณแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรมันก็จะ เป็นประโยชน์กับตัวคุณทั้งนั้นนะคะ และไม่ว่าจะเลือกเรื่องที่ถูกใจน้อยกว่า หรือว่าเลือกในข้างที่ถูกใจมากๆนะคะ ในแต่ละเรื่องราวเนี่ยก็จะเป็นบทเรียนให้คุณได้เรียนรู้แล้วก็สามารถหยิบไปใช้ได้ในอนาคตนะคะ ฉะนั้นเนี่ย อ ขอให้คุณรู้ไว้ว่า ใน ทุกการกระทำในทุกการตัดสินใจนะคะ อย่าได้กังวล เรื่องที่จะผิดพลาดนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่ผิดพลาดเราก็จะได้บทเรียนอยู่เสมอค่ะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านนะคะ สำหรับบางคนนะคะ ในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณกำลังตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเองนะคะ อาจจะเป็นการก้าวขาออกมาจากคอมฟอร์ทโซนนะคะ เริ่มต้นเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ อ ขอให้คุณรู้เอาไว้ว่า ชีวิตคนเรานะคะ เราจะสามารถใช้ได้ณตอนนี้นะคะ เพียงหนึ่งครั้งครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ชีวิตเป็นของคุณ ขอเพียงแค่คุณทำสิ่งถูกต้องเพียงครั้งเดียวนะคะ ซึ่งเพียงครั้งเดียวเนี่ยก็เพียงพอแล้ว ฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งชีวิตของคนเราเนี่ย เราก็จะทำเรื่องผิดพลาดมากมายเพียงเพื่อจะค้นหาคำตอบคำตอบเดียวนะคะ อย่าได้กังวลกับความผิดพลาดเพราะว่ามันจะเป็นประสบการณ์ให้กับเราในวันข้างหน้าค่ะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านนะคะ สำหรับบางคนนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ มีเรื่องราวไม่สบายใจเหน็ดเหนื่อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวปัญหาเนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลายไปนะคะ คุณจะมีทางเลือกเข้ามานะคะ ขอเพียงแค่ ทำใจให้สบายนะคะ ไม่โฟกัสเฉพาะปัญหานะคะ มองเห็นภาพใหญ่กว่า คุณก็จะเห็นทางออกทางเลือกที่คุณมีนะคะ มันอาจจะอยู่ข้างหน้าคุณมาตลอดก็ได้นะคะ อย่าได้ฝากความสุขของคุณไว้กับสิ่งที่คุณเสียมันไปเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ เก็บความสุขไว้กับตัวเองนะคะ มีตัวเองเป็นที่พึ่งนะคะ ลองมองรอบตัวดีๆ บางทีสิ่งที่คุณตามหามาเนิ่นนานอาจจะอยู่ตรงหน้าคุณก็ได้ค่ะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านนะคะ สำหรับบางคนนะคะ ความรักในช่วงนี้นะคะ คนของคุณเขา อยากจะฝากมาขอบคุณนะคะ เขารู้สึกดีใจจังเลยนะคะ ที่เขามีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันนะคะ ขอบคุณที่อยู่ดูแลกันนะคะ อยู่ทั้งในวันที่มีความสุขด้วยกัน และมากไปกว่านั้นก็คืออยู่ในวันที่ความสุขมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่คุณก็ยังเลือกที่จะยังอยู่ตรงนี้นะคะ ขอบคุณที่ แบ่งปันทุกสุขนะคะ ขอบคุณที่ เคียงบ่าเคียงไหล่ เช็ดหยดน้ำตานะคะ อยู่กับเขาในวันที่เขาไม่มีใครนะคะ เขารู้สึกซาบซึ้งใจขอบคุณนะคะ ที่คุณยังอยู่ตรงนี้ค่ะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านนะคะ สำหรับบางคนนะคะ ช่วงนี้นะคะ หน้าที่การงานนะคะ สิ่งที่ทำอยู่ก็ มีแนวโน้มว่าจะ ไปได้ดีนะคะ ปัญหาอุปสรรคอะไรที่เจออยู่นะคะ ก็มีทีท่าว่า จะค่อยๆบรรเทาหรือว่า มีหนทางมีวิธีแก้ไขปัญหานะคะ เริ่มสนุกกับ การตั้งรับแล้วก็แก้ปัญหาทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ท้ายที่สุดเราก็ได้เรียนรู้นะคะว่า บางทีความสุขที่เรียบง่ายที่สุดอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้านะคะ แล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาด้วยการวางใจแล้วก็ลงมือทำค่ะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านนะคะ สำหรับบางคนนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีที่สุดช่วงหนึ่งในเรื่องของการงานการเงินเลยทีเดียวนะคะ เป็นช่วงที่ อยากได้อะไรนะคะ ก็จะได้มาอย่างง่ายดายนะคะ มีรายได้เข้ามานะคะ มีลู่ทางในการต่อยอดธุรกิจนะคะ หรือว่าการเจรจานะคะ ขยายต่อธุรกิจ เลื่อนขั้นโปรโมทย้ายงานใหม่นะคะ อะไรที่เป็นความก้าวหน้าในชีวิตช่วงนี้คุณจะได้มันอย่างง่ายดายนะคะ หรือว่าที่ทำงานหนักนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ก็จะมีคนเห็น ผลงานนะคะ แล้วก็ทำให้คุณไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ การงานการเงินมั่นคงมีความสุขดีทีเดียวค่ะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านนะคะ สำหรับบางคนนะคะ ช่วงนี้อาจจะ มีข้อเสนอ มีเรื่องอะไรให้คุณได้ตัดสินใจนะคะ อาจจะมีโอกาสอะไรเข้ามาใหม่ในชีวิตนะคะ หรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่นะคะ ย้ายตำแหน่งใหม่นะคะ ย้ายสายการงานใหม่นะคะ หรือว่า มีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ที่ไม่เคยได้ทำมาก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่คุณมีตัวเลือกอยู่ในมือนะคะ ก็ลอง ชั่งใจดูนะคะว่า ตรงไหนที่คุณชอบ ตรงไหนที่คุณอยู่แล้วสบายใจอยู่แล้วมีความสุขนะคะ ก็ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเลือกค่ะ